บุญไม่มีบารมียังไม่ถึง บ่อยครั้งที่เคยได้ยินประโยคนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า คุณมีบุญบารมีสูงหรือไม่ บุญบารมีไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นด้วยตา แต่เป็นสิ่งที่รับรู้ได้จากจิตสำนึก และพฤติกรรมที่สอดคล้องกับธรรม คนที่มีบุญจะไม่คิดว่าตัวเองมีบุญ แต่จะทำสิ่งดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าชีวิตจะลำบากเพียงใด สิ่งที่สำคัญไม่ใช่คุณมีบุญแค่ไหน แต่คือคุณพร้อมจะสั่งสมบุญในทุกวันของชีวิตหรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้ว บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว 10 ลักษณะ คนบุญมี บารมีถึง ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ 10 ลักษณะคนบุญมี บารมีถึง หรือลักษณะเด่นๆของผู้ที่มีบุญบารมีสูง ซึ่งจะช่วยให้เราได้พิจารณาตัวเอง หรือคนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้อแรก มีเมตตาอย่างไม่มีเงื่อนไข ผู้มีบุญมักมีจิตใจที่อ่อนโยน และมีความเมตตาต่อผู้อื่นเสมอ โดยไม่เลือกว่าคนนั้นจะดีหรือไม่ดี เป็นมิตรหรือศัตรู พวกเขารู้ว่าทุกคนต่างกำลังเผชิญกรรมของตนเอง จึงให้อภัยง่าย ไม่โกรธนาน และพร้อมจะช่วยเหลือเมื่อมีโอกาส ลึกซึ้งยิ่งไปกว่านั้น ความเมตตาของคนมีบุญไม่ใช่แค่รู้สึกสงสาร แต่คือการมองเห็นความจริงของชีวิต และเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่นอย่างแท้จริง โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน 2. มีจิตสำนึกทางธรรมสูง ผู้มีบุญบารมีมักมีความเข้าใจในหลักธรรมโดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเคยเรียนรู้มาก่อน หรือพวกเขาจะรู้สึกถึงความว่าง ความไม่เที่ยง และมีใจแสวงหาทางหลุดพ้น หรือมุ่งสู่จิตใจ ที่สงบ ไม่ยึดติดกับวัตถุหรือชื่อเสียง ลักษณะพิเศษมักจะรู้สึกสงบเวลาเข้าวัด อยู่ใกล้พระหรืออ่านหนังสือธรรมะ โดยไม่รู้สึกฝืนหรืออึดอัด เพราะจิตใต้สำนึกมีความคุ้นเคยกับเส้นทางธรรมอยู่แล้ว 3. เติบโตจากความทุกข์ได้อย่างสง่างาม คนมีบุญอาจไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยเสมอไป แต่เมื่อเผชิญกับอุปสรรคมักจะเรียนรู้และยกระดับจิตใจได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่โทษโชคชะตา แต่กลับนำความทุกข์มาแปรเปลี่ยนเป็นบทเรียน สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งเจอวิกฤตในชีวิต พวกเขายิ่งแข็งแกร่งมีปัญญา และยิ่งใกล้ธรรมมากขึ้น 4. มีพลังบวกและมีแรงดึงดูดคนดีเข้ามา ผู้ที่มีบุญสูงมักจะมีพลังบวกอยู่รอบตัว ใครอยู่ใกล้จะรู้สึกสบายใจ อบอุ่น ปลอดภัย และได้รับแรงบันดาลใจ พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดมาก แค่อยู่เฉยๆ ก็มีคนอยากเข้าหา ในทางจิตวิญญาณ พลังงานของบุคคลเหล่านี้ เหมือนคลื่นที่สื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคนรอบข้าง ดึงดูดพลังดีและผลักดันพลังลบออกไปโดยธรรมชาติ 5. มีจิตสัมผัสพิเศษ หรือความรู้สึกล่วงหน้าหลายครั้ง ผู้ที่มีบุญสูงจะมีลางสังหรณ์แม่นยำ ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือมีเซนส์กับคนบางคน บางครั้งอาจรู้สึกถึงวิญญาณ หรือพลังงานบางอย่างในที่ต่างๆได้ชัดเจน ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการรับรู้ในระดับพลังงานที่ละเอียดกว่าคนทั่วไป เพราะจิตของเขาอยู่ในระดับที่สะอาดและสงบกว่าคนทั่วไปมาก 6. ไม่อวดดีถ่อมตน และรู้คุณคน แม้จะเก่งมีความสามารถหรือมีบุญมากแค่ไหน คนกลุ่มนี้กลับไม่อวดตัวเอง พวกเขารู้ว่าทุกอย่างล้วนเป็นของชั่วคราว การได้ดีวันนี้ไม่ใช่เพราะตัวเองล้วนๆ แต่เพราะมีคนดีและโอกาสที่สนับสนุน หลักธรรมประกอบด้วยอิทธิบาทสี่และพรหมวิหารสี่มักปรากฏในนิสัยของคนกลุ่มนี้อย่างเป็นธรรมชาติ 7. ชอบอยู่เงียบๆ หรือรักความสงบ แม้จะอยู่ในสังคมที่วุ่นวาย แต่ผู้มีบุญมักชอบความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่ชอบประมาท ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน มีพื้นที่ส่วนตัวทางจิตใจ และไม่เสพข่าวลบ หรือสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ ธรรมะที่ใกล้เคียงก็คือสมาธิวิปัสสนาเป็นธรรมชาติของจิต ผู้ที่เคยฝึกฝนภาวนามาแล้วในชาติก่อน 8. มีวินัยและความรับผิดชอบสูง คนมีบุญมักไม่ค่อยปล่อยตัว ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง และไม่ทำร้ายตัวเองด้วยพฤติกรรมแย่ๆ เช่น การใช้เงินเกินตัว การดื่มสุรามากเกินไป หรือเสพสื่อไม่เหมาะสม พวกเขาจะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและมีวินัยโดยธรรมชาติ ส่งผลต่อดวงชะตา เพราะวินัยคือปัจจัยที่ช่วยให้บุญทำงานได้เต็มที่ เปรียบเหมือนเรือที่แข็งแรงเมื่อข้ามฝั่งแห่งวัฏสงสาร 9. มีคนอุปถัมภ์หรือโชคช่วยแบบไม่คาดคิด บุคคลที่มีบุญบารมีสูงมักเจอโอกาสดีๆ หรือคนดีๆ เข้ามาช่วยเหลือเสมอ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางรอด ก็จะมีบางสิ่งมาช่วยยกขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ใช่เพราะโชคอย่างเดียว แต่เป็นบุญเก่ามาส่งผล และเป็นผลแห่งความดีที่เคยทำไว้ กลับมาเปิดทางให้อยู่เสมอ และสำหรับคนบุญมีบารมีถึงข้อสุดท้ายข้อที่10 คือ ดึงดูดภารกิจทางจิตวิญญาณ หรือการช่วยคนผู้ที่มีบุญบารมีสูงมาเกิด มักมีภารกิจทางจิตวิญญาณ เช่น เป็นครู เป็นนักบวช เป็นหมอดู เป็นนักบำบัด เป็นผู้นำชุมชน หรือเป็นผู้ที่ทำงานเพื่อช่วยปลุกจิตใจของผู้คนให้ตื่นรู้จากโลกียวิสัย บทบาทเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพันธกิจทางกรรมที่ติดตัวมาให้ใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น และทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือ 10 ลักษณะเด่นของผู้ที่มีบุญบารมีสูง สาธุชนทุกท่านจะได้ลองเทียบเคียงดูว่าตนเองและคนรอบข้างนั้นเป็นผู้ที่บุญมีบารมีถึงหรือไม่ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง